สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะกราฟทองเช้าวันนี้ค่ะ จบด้วยแท่งเขียวนะคะ บอกว่ามีแรงฝั่ง buy ค่ะ เนื่องจากกราฟทองนะคะไปแตะ area ราคาต่ำสุดนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ราคา 189 ขออภัย 1885 ทำให้กราฟทองดันราคาขึ้นมา เมื่อคืนนะคะมาแตะที่ราคานะ2,008นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้กราฟทองบอกว่ามีแรง buy แต่ต้อง buy แนวรับนะ เพราะโซนนี้คือโซนแนวต้านนะคะ ไปดูที่ time frame H4 ค่ะ time frame H4 เช้านี้จบเป็นแท่งแดงนะคะ แล้วก็กราฟทองเมื่อเลื่อนมาฝั่งซ้ายมือตรงนี้คือแนวต้านนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าวันนี้จะขึ้นยืนเหนือจุดนี้ได้หรือไม่ ถ้าขึ้นยืนเหนือได้ก็จะไปแนวต้านต่อไปนะคะ แต่ว่ายืนเหนือไม่ได้ปุ๊บจะต้องกดราคาลง เพราะตรงนี้เป็นการ ทดสอบแนวรับนะคะ 1 ไปทดสอบแนวรับแล้วลงไม่ได้ราคากลับมาเจอแนวต้าน ถ้าแนวต้านขึ้นไม่ได้อาจจะมีการกลับไปทดสอบแนวรับอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีการสลับแท่ง sideway ใน time frame day อยู่ตรงจุดนี้นะคะ วันนี้ก็แพรมาให้นะคะในส่วนของแนวรับอยู่ที่ area นะคะ ราคา 1990 1993 โซนนี้นะ ดังนั้นโซนนี้คือโซนแนวรับ หมายความว่านะถ้ากราฟวิ่งมาโซนนี้ให้ระวังฝั่ง buy แล้วก็ถ้ากราฟนะคะสามารถยืนเหนือแนวต้านนี้ก็จะต้องไปแนวต้านต่อไป ซึ่งก็แพมจะให้อยู่ข้างบนมีนะคะ มี 2 แนวต้านด้านบนราคาปัจจุบันคือราคากลางนะ ถ้ากราฟวิ่งไปด้านบนราคา 2013 2015 ตรงนั้นคือโซน sell แล้วก็ราคาด้านบนก็คือราคา 2020 และ 2023 นั่นคือโซน sell เช่นกัน และถ้ากราฟลงมาที่ราคา 1990 1993 ตรงนี้โซน buy นะคะ แล้วก็ถ้าลงไป 85 เหมือนเดิมก็มอง buy ได้ ดังนั้นในช่วงเช้ากราฟอาจจะมีการ sideway อยู่ตรงนี้เพื่อสลับแท่งเพื่อ confirm ว่า 1 จะขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไปแนวต้าน ดังนั้นวันนี้นะคะสิ่งที่เราต้องเทรดคือรอต้านบน 2 ต้าน แล้วก็รอรับล่าง 2 รับ ส่วนราคาปัจจุบันต้องอ่านแท่งเทียนดีๆ แล้วค่อยเข้าทำกำไรไม่ชัวร์ไม่ชัดไม่เทรด เมื่อคืนพ่อแพมบอก VIP ว่าต้อง sell สูงนะ เพราะว่ากราฟทองไม่หลุด M5 เห็นไหมคะ แสดงว่ากราฟทองยังมีแรงฝั่ง buy อยู่ทำให้กราฟทองดันราคาขึ้นมาอีกครั้ง แต่ตรงนี้ต้องเช็คก่อนว่าน้องจะเลือกอะไรและวันนี้วันศุกร์ย้ำวันนี้วันศุกร์นะคะ อาจจะมีความผันผวน เช่น day เขียวก็จริง แต่ว่าถ้าจบเขียวไม่ได้อาจจะกดราคาลงมาแนวรับนะ ดังนั้นในส่วนของการเทรดค่ะเทรดเดอร์นะคะ แม้กระทั่งจุดเข้าเรา ถ้าเราแม่นยำแล้วอย่าลืมเรื่องการบริหารทุนนะคะ การบริหารทุนนี้สำคัญกับการเป็นเทรดเดอร์มากๆนะการบริหารทุนสำคัญกับการเป็นเทรดเดอร์มากๆ เพราะการบริหารทุนจะสามารถทำให้เทรดเดอร์นะกลับมาฟ้ากลับมาบวกได้เดี๋ยวโค้ชแพมพาเข้าไปด้านใน อย่างเมื่อคืนโค้ชแพมบอก VIP ว่า VIP คะกราฟเนี่ยมันชนแนวรับ M5 อยู่นะคะให้เทรด sell สูง เพราะว่าการที่เรา sell สูงหมายความว่าอะไร เราจะได้เปรียบตลาดและเวลาเราแก้ไขแก้ไม้จะกลับมาฟ้าได้ โค้ชแพมบอกให้เทรดเดอร์นะคะเข้า 2 โซนนี้ใช่ไหมคะกรณีสำหรับ VIP ที่เมื่อคืนโค้ชแพมปิดไลฟ์ตอน 5 ทุ่มแล้วโค้ชแพมบอกว่ากราฟมีแรง sell sell ได้แต่เราต้อง sell สูงเพราะโค้ชแพมรู้ว่ากรณีกราฟแบบนี้อาจจะมีการราคาขึ้นมาโซนต้านอีกครั้ง แล้วโค้ชแพมบอกว่าทุกคนบริหารทุนเพื่อกำไรแล้วก็ต้อง sell สูง เวลาได้บวกแล้วให้เก็บกำไรเพราะกราฟมีแรงฝั่ง buy โอเคไหมคะเนี่ยค่ะเห็นไหมถ้าสมมติว่าเทรดเดอร์ออกหลอตตามโซนที่โค้ชแพมบอกนะเทรดเดอร์ก็จะฟ้าทุกไม้เลย แต่ว่าถ้าเทรดเดอร์คนไหนออกออเดอร์ตรงด้านล่างเลยนะคะ อาจจะต้องบริหารทุนถึง 3 จุดเห็นไหมดังนั้นเรื่องการบริหารทุนจึงสำคัญต่อเทรดเดอร์มาก โดยเฉพาะหนังสือเล่มล่าสุดนะคะเล่มสีเขียวที่ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะคะในไลฟ์เมื่อคืน บริหารทุนให้เป็นเศรษฐีเล่มสีเขียวเหนียวซับมากเลยค่ะทุกคน หนังสือเล่มนี้มี 214 หน้า และมีตัวอย่างกันนะเข้าทำกำไรนะคะในเทคนิคนะคะที่โค้ชแพมพุทธรสสอนคุณแล้วก็ที่สำคัญนะคะการบริหารทุนจะนะคะมีตัวอย่างตั้งแต่100 ดอลลาร์ยันถึงล้านดอลลาร์นะคะทุกคนเนื้อหาคือแบบดีมาก และก็ให้ชัดเจนมากนะการที่คุณจะยอมรับความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นเทรดเดอร์คุณจะต้องตั้งเป้าก่อน ว่าคุณมีทุน 100 ดอลเนี่ยคุณจะยอมรับความเสี่ยงเท่าไหร่ ซึ่งหนังสือเขียนไว้ชัดเจนค่ะยอมรับความเสี่ยง 10% ออกหลอตได้เท่าไหร่ ยอมรับความเสี่ยง 20% ออกหลอตได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็กรณีมีทุนล้านดอลยอมรับความเสี่ยง 10% ออกหลอตได้เท่าไหร่ ยอมรับความเสี่ยงนะคะ20 3ขอไป 10%แล้วก็ 20% ออกหลอตได้เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ค่ะละเอียดมากๆเลย กรณีมีแสนดอลยอมรับความเสี่ยง 10% ออกหลอตได้เท่าไหร่ คือชัดเจนมากว่าชุดที่ 1 ให้ออก 12 ไม้ ชุดที่ 2 ให้ออก 10 ไม้นะออก 1 หลอตแล้วชุดที่ 2 ก็คือออกอีก 1 หลอต20 ไม้ เห็นไหมคือแบบนี้คือดีมาก ใครได้เห็นเนื้อหาเมื่อคืนคือแบบว่าบอกได้เลยว่าใครไม่ซื้อนะคะ ต้องบอกว่าคุณพลาดแล้วนะคะการเป็นเทรดเดอร์สำคัญมากๆ หัวใจของความสำเร็จของคนที่เป็นเทรดเดอร์ และอย่างโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ค่ะ สามารถทำกำไรได้หลักล้านต่อวันง่ายๆ สบายๆ เพราะโค้ชแพมใช้เรื่องหลักการบริหารทุนเข้ามาโค้ชแพมรู้ว่ากราฟมันไม่ได้เป๊ะ 100%หรอกที่มันจะแบบแตะจุดนี้แล้วร่วงแตะจุดนี้แล้วร่วง แต่เราต้องใช้หลักการบริหารทุนเข้ามาเพื่อให้เรารอดปลอดภัยและชนะกราฟทุกครั้ง ดังนั้นสำหรับใครที่ยังล้างพอร์ตอยู่ และสำหรับใครที่ยังไม่บวกแก้ไม้ไม่เป็นไม่เผื่อไม้เลย คุณต้องเอาหนังสือบริหารทุนเข้าไปค่ะ ไม่งั้นคุณก็ยังจะได้ผลลัพธ์เดิม ดังนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ใหม่ให้คุณได้กำไรมากขึ้น คุณจะต้องมีหนังสือเล่มนี้หลักการบริหารทุนให้เป็นเศรษฐีของเทรดเดอร์นะคะ by แม่บ้านเทรด Forex นั่นเองค่ะ แต่ว่าทั้งหมดนี้คุณจะต้องใช้เทคนิคโค้ชแพมโค้ชธนโรจน์นะคะ ถ้าคุณไปใช้กับเทคนิคอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เราออกแบบมาเพื่อระบบการเทรดของเราเท่านั้น โดยเฉพาะลูกศิษย์นะคะที่มาเรียนที่นี่แล้ว แล้วก็ยังลุ่มๆดอนๆยังไม่บวกไม่ฟ้า กลับไปทบทวนซิว่าตัวเองใช้หลักการบริหารทุนตามที่สอนในคอร์สเรียนหรือไม่ บางคนก็สอนไปแหละแต่ลืมเอาไปใช้ วันนี้ออกแบบหนังสือมาให้คุณทุกคน ถ้าคุณยังลืมใช้อยู่ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์เหมือนเดิม แต่ถ้าคุณเอาเล่มนี้ไปใช้ คุณจะได้รับผลลัพธ์ใหม่ที่บวกที่ฟ้าและที่กำไรเหมือนเพื่อนๆและพี่ๆคุณ คุณก็จะได้เป็นผู้หญิงมาล้านล้านง่ายๆ สบายๆเช่นกัน ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ ดังนั้นวันนี้นะคะคือวันสุดท้ายแล้ววันศุกร์ที่16 กุมภาพันธ์โค้ชแพมจะยังให้ราคานี้วันสุดท้ายขอย้ำวันสุดท้ายนะถ้าวันต่อไปปุ๊บโค้ชแพมจะปรับราคาขึ้นนะคะขยับขึ้นมาทีละหน่อยค่ะวันนี้ยังให้ราคา990นะคะในราคานี้โอนที่บริษัทแท่งเทียนแสนล้านแล้วส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยแล้วก็นะคะเดี๋ยวทีมงานจะส่งให้บ่ายนี้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่โอนมาแล้วนะคะรอรับได้เลยนะคะและประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนังสือเล่มนี้จะขยับไปที่ราคา 1,490 ในสัปดาห์หน้านะคะทุกคนแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยนะคะเป็นราคา 1,900 ใครที่ซื้อของกับโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex จะรู้ว่าโค้ชคำไหนคำนั้นถ้าบอกให้ราคาไหนก็คือให้ทุกคนต้องรีบนะคะวันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะคะทุกคนวันนี้วันศุกร์โค้ชแพมอยากให้ของขวัญคุณและอยากให้คุณประสบความสำเร็จรวมทั้งอยากให้คุณนะคะมั่งคั่งร่ำรวยโดยการใช้หลักการบริหารทุนสำหรับลูกศิษย์นะที่มาเรียนที่นี่แล้วชอบ overtrade นะเอาไปเลยนะไม่บวกไม่ฟ้าไม่ได้กำไรหลักล้านให้มันรู้ไปในการเป็นเทรดเดอร์ตลอดอาชีพย้ำถ้ามันไม่ได้วันนี้เดี๋ยวมันก็ได้วันหน้าถ้าคุณรู้หลักการบริหารทุนเพราะที่ผ่านมาคุณขาดการบริหารทุนชอบ overtrade ใส่ไม้ชุดเดียวไม่เผื่อไม้ชุด2และไม่เผื่อไม้ชุด3เลยกราฟย่อมาฟ้าไม่ยอมออกนั่นก็คือสิ่งที่คุณต้องไปปรับนะคะและคุณควรมีหนังสือเล่มนี้นะคะโอเคนะคะหนังสือบริหารทุนให้เป็นเศรษฐีย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะราคา990นะคะวันนี้วันสุดท้ายจริงๆนะโค้ชแพมก็ยังนะคะประชาสัมพันธ์ถึงลูกศิษย์บางคนยังไม่เคยได้ยินคลิปนี้เลยว่ายังไม่รู้ว่าสิ่งนี้โค้ชแพมออกแบบมาเพื่อคุณและก็ทีมงานแม่บ้านเทรด Forex โดยเฉพาะน้องเน็ตนะครูตุ้ยนะคะพี่มดนักไก่แล้วก็ทีมงานทุกคนนะตั้งใจทำสิ่งนี้มาทำไมพี่น้องของเรานะมีบางคนรวยมากและบางคนยังไม่รวยมันเกิดจากอะไรนี่แหละหนังสือบริหารทุนให้เป็นเศรษฐีคุณต้องมีแล้วราคาเทรดเดอร์โอเคนะคะสำหรับใครที่จะ CF วันนี้ในราคานี้นะเผื่อไปให้ลูกให้หลานให้ญาติให้เพื่อนให้พี่ให้น้องราคานี้990คุณสามารถสั่งเพิ่มได้จะเป็น5เล่ม10เล่มหรือว่า20เล่มหรือว่า100เล่มนะคะยินดีจัดส่งให้คุณทุกคนนะคะได้เป็นเจ้าของที่สำคัญค่ะหลายคนอาจจะมีญาติมีพี่มีน้องมีลูกมีหลานนะก็ซื้อเผื่อได้ในราคานี้นะพรุ่งนี้ปรับราคาเป็นราคา 1,490 นะคะทุกคนโอเคนะคะสำหรับใครอยากได้หนังสือบริหารทุนเนาะโอเคค่ะนะคะในเรื่องของตัวอย่างนะคะจุดเข้าที่โค้ชแพมนะสอนในเทคนิค M5 และเทคนิค Private แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเรียนเจอตัวนะคะ พรุ่งนี้สอนสดเจอตัวแล้วนะคะทุกคน 17 18 19 กับคอร์ส private เทรดทองทุก time frame นะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ราคา 99,000 บาทนะใครใช้โบรกเอ็กเน็ตต่อ IB โค้ชแพมได้รับส่วนลดนะ 10% นั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้อยากใช้โบรกเอ็กเน็ตก็จ่ายเต็มราคา 99,000 นะอย่างรับวันนี้วันสุดท้ายใครสนใจก็สามารถ CF คอร์สได้สำหรับใครที่มาซื้อหนังสือหน้างานก็มีเช่นกันนะคะพี่น้องชาวขอนแก่นหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะอยากมาซื้อหนังสือของแม่บ้านเทรด Forex นะคะมาสามารถมาซื้อได้ที่โรงแรมอวานีนะที่การจัดงาน3วันนะคะทีมงานจะคอยให้บริการแล้วก็ซื้อหนังสือที่นั่นได้นะคะอยากได้หนังสือสดเลยไม่ต้องส่งหรอกโค้ชเดี๋ยวพี่ไปซื้อเองก็สามารถทำได้เช่นกันที่โรงแรมอวานีจังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็นะคะสำหรับใครที่อยากเรียนออนไลน์ก็มีเช่นกันอยู่ต่างประเทศมาไม่ได้นะอยู่ไกลมาไม่ได้นะคะก็สามารถนะคะ เรียนออนไลน์ได้และได้รับการแนะนำจากโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ตลอดระยะเวลา 1 ปี ทั้งหมดนี้หนังสือบริหารทุนให้เป็นเศรษฐีอย่าลืมนะคะ คุณต้องใช้กับระบบการเทรดนี้เท่านั้นนะคะ ระบบการเทรดอื่นโค้ชไม่รู้นะคะ ซื้อไปไปใช้กับวิธีอื่นบ่ได้เด้อมันคนละอย่างกันนะจ๊ะ โอเคค่ะและสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักได้ที่ ID Line โค้ช thanaroj 2567 นะคะ เดี๋ยวโค้ชแพมจะให้นะคะ ID Line ด้านล่างแล้วกันฟังไม่ทันเนาะโอเค คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะคะ วันนี้ตามแผนนะคะ แนวต้าน 2 โซนนะคะ รอ sell แล้วก็แนวรับก็รอ buy ส่วนนะคะ กลางทางเดี๋ยวตรงนี้โค้ชแพมจะวิเคราะห์กราฟให้กับ VIP และแนะนำจุดเข้า buy sell อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตอนนี้ตอนเช้าก็วิเคราะห์ให้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวบ่ายจะมาอัปเดตอีกที วันนี้วันศุกร์กราฟอาจจะมีการวิ่งผันผวนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ